อ่ะ พอเราเปิดอาวุธเสร็จแล้วอ่ะเรารอสัก1นาทีหรือ2นาที เพื่อ ที่จะได้อาวุธเข้ามาในตัว รอสักครู่ มา เรามาเริ่มจากดาบ2อันที่เราได้กันเลยดีกว่า ดาบอันนี้ที่สวยๆดาบสวยไม่ได้แปลว่าจะใช้ได้หรือเปล่านะต้องบอกอย่างนี้ <laughs> ดาบอันนี้ มีเลย1เลย มีเพิ่ม AP 1เอ๊ะอันนี้ดีแล้วก็เพิ่ม swift ด้วยแต่ว่าถ้าเกิดเราใช้การ์ดเนี่ยเราต้องห้ามใช้การ์ดนี้ ถ้าเกิดเราไม่ใช้การ์ด combo อ่ะ เห็นไหม เราจะได้ swift แต่ถ้าเกิดเราไม่ใช้ combo ถ้าเกิดเราใช้คู่กับใบเนี่ยที่เป็น combo การ์ดด้านขวาเห็นไหมรูปมือ ถ้าเกิดเราใช้คู่กันน่ะเราจะไม่ได้ gain swift เราจะได้แค่ damage ธรรมดา ส่วนใบที่3เป็นได้ fortune ก็คือได้ค่า critical เนี่ยค่า luck ตรงนี้แหละ แต่ถ้าเกิดเราใช้คู่กับการ์ดที่เป็นการ์ด holy อีกใบหนึ่งในอาวุธชิ้นนี้ เราจะได้ basic buff ทั้งหมดที่ไอตัวเนี้ยมีอยู่ ซึ่ง ต้องบอกว่ามันไม่ combo กับใบไหนเลย ใบนี้ถือว่านะ อยู่ในระดับที่ใช้ได้ ไม่แย่ไม่แย่ มาส่วนต่อไป เป็นดาบที่ค่อนข้างจะดี ในระดับหนึ่งเลย มาจะบอกให้ว่าดียังไง การ์ดใบแรกเลยถ้าเกิดใช้การ์ดเนี่ย เห็นไหม Chain with rune ถ้าเกิดด้านขวาบนเนี่ยเป็นรูป rune เป็นรูปดาวนี่นะ จะได้ armor บวก 50% อ่ะการ์ดศูนย์ ใบที่2ถ้าเกิดเราใช้การ์ดใบเนี้ยแล้วเรามี AP AT มากกว่าศัตรูจะบวก damage 20% ธรรมดา ซึ่งมันขัดกับ combo ไอตัวนี้ นะ AP ไอตัวเนี้ยถ้าเกิด เรามี AP 0นะเราใช้การ์ดใบเนี้ย มันจะบวก damage ของใบนี้ 30% เร็ว 70 จะได้อยู่นะ นี่การ์ด ulti เลย อันนี้โคตรดี ถ้าเกิดคุณ control full team ก็คือมีตัวละครเหลืออยู่3ตัว ได้ buff ทั้งหมดในเกมเลย อย่างละ1โคตรดี ถือว่าดาบอันนี้ไม่เกลือเท่าไหร่ ไม่เกลือเท่าไหร่ นะเราไปดูหอกกัน หอกได้มา3อันอ่ะหอกอันแรก หอกอันแรกหอก3สี หอก3สีดีหรือเปล่าหอก3สีดีหรือเปล่า ดูรวมๆแล้วนะ ไม่น่าจะดี <laughs> มีดีอยู่ใบหนึ่ง ได้ AP 1แค่นั้นเลย แค่นั้นเลย แล้วก็ใบแรก ตี danger ตีตัว danger ดิตีตัว ลุงคนนี้แรงขึ้น 20% ใบที่3ใช้ใบนี้ปุ๊บ จะไม่มีทางติด critical หอกสามสี ใช่ เกลือ เกลือสุดๆอ่ะใบสุดท้ายต้องบอกว่าเป็นการ์ดฟรีได้แหละ เป็นการ์ดธรรมดาได้แหละ ถ้าเกิดใช้ใบนี้คู่กับ Holy ใช้ใบนี้คู่กับการ์ด Holy จะ addition damage จากโล่ที่คุณมี ก็คือ จะเอาโล่ของเราที่เรามีอ่ะมาครึ่งหนึ่ง เป็น damage เพิ่มเข้าไป ประมาณนั้นประมาณนั้น หอกอันที่สอง หอกอันนี้ ตั้งความหวังก็เยอะ อย่าทำให้ผมผิดหวังละกัน ใบแรก apply 10% ก็คือมีโอกาสใช้ใบนี้มีโอกาสติดพิษ 10% ธรรมดา นี่ทีเด็ดของผมเลยการใบนี้ ได้1 AP แต่ถ้าเกิด chain กับ rune chain กับ rune ของอันนี้ก็คือใบของมันเอง มันจะเพิ่มอีก2 AP ก็คือใช้การ์ดเนี่ย2ใบเราจะได้6 AP เนี่ยสุดยอดไหม ต่อไป War Cry เพิ่ม strength กับ swift ถ้าเกิด chain with combat chain with combat ก็คือต้องใช้การ์ดใบเนี้ย คู่กับการ์ดใบเนี้ย มันจะทำให้ได้อีก1 AP เฮ้ย หอกนี้ทำเป็นเล่นนะ มัน combo กันนะ มัน combo เพิ่ม AP นะโห AP ใช้ไม่จำกัดอะถ้าเกิดใช้ได้หอกนี้ไปอะ มาใบสุดท้าย This attack away gain element advance chain with shadow stun 50% เฮ้ย หอกนี้แม่งสุดว่ะ เฮ้ย หอกนี้แม่งสุดว่ะ ก็คือหอกนี้ค่อนข้างดีเลย ซึ่งหอกเนี่ยผมจะไปใส่ตัวฟอส นะ ไป ฟอสผม balance ละ ไปดูใบที่ ไปดูอาวุธอันที่3กัน ต้องบอกว่าอาวุธอันที่5ดิ อาวุธอันที่5แล้วนะจาก10อาวุธ เรามาดูตั้งแต่ใบแรกเลย การ์ดใบนี้เป็นการ์ดใช้ AP 0นะ ก็คือใช้ได้เลยถ้าเกิดจั่วการ์ดใบนี้ขึ้นมา จะได้1 AP ไงใช้0แต่ได้1 AP แต่ว่ามีข้อแม้นะ จะได้1 AP ก็ต่อเมื่อฝั่งศัตรูติด debuff ซึ่ง <laughs> ต้องออกอ่ะซึ่งตอนเนี้ย เราไม่มีการ์ดที่ติด debuff ฝั่งศัตรูเลย ก็คือใบเนี้ยยังใช้ไม่ได้ อ่ะถือว่าเก็บเอาไว้ก่อน เผื่อได้ใช้ combo กับอาวุธอื่นที่เราจะใส่ อ่ะการ์ดใบนี้ speed 46 speed น้อยมาก ก็คือเป็นการ์ดโจมตีธรรมดาได้แหละ จะสร้าง damage บวก 50% ถ้าเกิดคุณสร้าง damage ใน turn นี้ไปแล้ว ใช่ไหม If you was deal damage this turn ใครเก่งภาษาอังกฤษบ้างครับ <laughs> น่าจะใช่ น่าจะใช่ ไม่น่าจะหลุดไปกว่านี้ อ่ะใบที่3นะสังเกตไหมใช้ AP 1 AP 1แสดงว่าเป็นอาวุธที่ใช้ AP น้อย damage บวก 30% if you control ไฟ ally chain with ไฟ ไฟ ally gain strength ก็คือถ้าเกิดเราใช้การ์ดเนี้ยกับการ์ดไฟ แล้วเรามีไฟ มีตัวละครไฟอีก แม่งโคตร combo เลย ใช้ใบนี้แล้วมีไฟ มีตัวละครไฟบวก damage ไป 30%ละ แล้วใช้คู่กับการ์ดไฟอีก ตัวไฟเราเพิ่ม strength อีก แม่งอะไรจะสุดยอดขนาดนี้ แม่งโคตรดี ใบที่3 damage บวก 15% ต่อการ์ดที่คุณจั่วใน turn อ่ะ Draw this turn except in the beginning step อ๋อ What deal ถ้าเราโดนโจมตีใช่ไหมอ๋อ damage บวก 50% ถ้าเราโดนโจมตีใน turn นี้ ก็คือถ้าเกิดใครจะใส่การ์ดเนี่ย ต้องแทงแน่นอนละ บวก 50% ของ 123 การ์ดใบนี้ damage รวมๆ เกือบ 200 โดยใช้แค่ 1 AP เห็นไหมแล้วมีโอกาสจั่วใบเนี้ยได้ 2 ใบ โคตรดี โคตรสุด สุดยอดมาก อ่ะ อาวุธนี้ถือว่าค่อนข้างใช้ได้อยู่ <laughs> ป่ะเรามาดูกองสมบัติ staff ของเรากันดีกว่า 4 อัน กองสมบัติ staff อันแรก รูปร่างหน้าตาสวยเลย รูปร่างหน้าตาของ staff เนี่ยสวยเลย แต่มันจะใช้ได้หรือเปล่า <laughs> มาดูใบแรก ใบนี้ damage 117 speed 58เฮ้ย speed เร็วอยู่ speed เร็วอยู่ Chain with Force critical damage บวก 30%อ่ะ เขาบอกแล้วว่า staff ทำไม staff ติด critical บ่อย แล้วถ้าเกิดใช้กับอันนี้อีกสวัสดีขอบคุณครับคุณแจ็คมากดไลค์ให้โอ้โหไม่ได้ติดต่อไม่ได้คุยกันนานเลยเนี่ยพวกเราเนี่ย <laughs> เราใช้คู่กันเนี่ย อันเนี้ยถ้าเกิดติด critical ได้ไปอีก1 AP เลยนะ แล้ว damage โคตรเยอะ 160นะโคตร ถ้าเกิดเราใช้2ใบเนี้ยแล้วติด critical น่ะแม่งโคตรดี แล้วใส่คู่กับตัว Force อะตัว Force มัน critical เยอะอยู่แล้ว มาใส่กระทาเนี่ยมันจะดีมาก แต่ว่าตัว Force เราอะไปใส่ AP แล้ว อันนี้ก็อาจจะเก็บไว้ก่อน เอาไว้แบบจัด comp ใหม่ค่อยเปลี่ยนอ่ะใบที่3 Attack Fortress Enemy Chain Victory Gain Fortune การ์ดใบนี้จะตีตัวที่อยู่ที่ข้างหลัง ตัวที่อยู่ที่หลังสุด ใช้ 1 AP เหมือนกัน speed 68 Attack 174 โคตรแรงเลยนะ เห็นนะ เขาบอกแล้วว่า staff อะแรง จุดเด่นคือแรงแต่ช้า มาดู ulti ของการ์ดใบนี้กัน ulti ของอาวุธชิ้นนี้ Apply all basic debuff 20% Chain with combo จะ repeat effect Repeat this effect for each combo card you play this turn อ๋อ มันจะทำ combo เนี่ย repeat ไปเรื่อยๆ ถ้าเกิดเราใช้ combo card แต่ถ้าเกิดเราไม่ใช้ combo card เนี่ย เราก็จะมีโอกาสแค่ 20%ก็คือ ถือว่ายังไม่ combo เท่าไหร่ไอ้ใบนี้ แต่ถ้าเกิดมีการ combo มาใส่ในนี้นะ แม่งจะแรงมากๆ การ์ดใบนี้จะดีมากๆ แต่ว่าอาวุธนี้ถือว่าดีนะ ถึงจะผสม3สีก็เถอะ แต่ว่าถือว่าดี <laughs> เรามาดูอาวุธชิ้นนี้กันดีกว่า <laughs> อาวุธชิ้นนี้4สีเลย 4สี <laughs> ใบนี้เราเคยอธิบายไปแล้ว ใบนี้ เพิ่ม swift ถ้าเกิดคุณไม่ใช้การ์ด combo อ่ะก็คือเราจะเพิ่ม swift ถ้าเกิดเราใช้การ์ดใบเนี้ยใบเดียว แต่ถ้าเกิดใบเนี้ยออกมา2ใบแล้วเราใช้2ใบเนี่ย มันก็จะเป็นใบ combo กันละ combo combo เราจะไม่ได้ gain swift นะ เราต้องใช้ทีละใบนะใบนี้ ส่วนใบที่2ใบนี้ต้องบอกเลยว่าดี ดียังไง gain regeneration เวลาเราเริ่ม turn ใหม่อ่ะ แล้วเรามี regen อ่ะ ต้องบอกว่าเวลาเราจบ turn ใช่ไหม แล้วเรามี regen อยู่อ่ะ เลือดเราจะเพิ่มนะแบบเริ่ม turn ใหม่ปุ๊บเลือดเราเด้งขึ้นมาเลย เริ่ม turn ใหม่ปุ๊บเลือดเราเด้งขึ้นมาเลย โคตรดี ก็คือใช้การ์ดใบเนี้ยคู่กับตัวของมันเองอ่ะเราจะได้ regen ในทีมทั้งหมด เหมาะสำหรับการเอาไปฟาร์ม monster มาก เดี๋ยวจะลองเอาอันเนี้ยไปสู้บอสดู เซตนี้นะ ใบที่3 Apply Slow with 30% ถ้าเกิด Chain with Frost Damage to Slow Enemy ก็คือ ถ้าเกิดเราใช้ใบเนี้ยมีโอกาสที่ 30% น่ะจะติด slow ศัตรู แต่ถ้าเกิดเราใช้ใบเนี้ยคู่กับการ Frost ศัตรูที่ติด slow อยู่แล้วอ่ะจะบวก damage ไปอีก 20% ดี แต่ว่าเราไม่มี slow ซึ่งใบเนี้ยเป็นการ์ด tier 3มันจะมีโอกาสออกแค่ใบเดียวต่อ turn ใบสุดท้ายการ์ดธรรมดาอีกแล้ว อ่ะตามที่บอกเลย เหมือนเดิม ยังไม่เลือกเข้าทีม ใบนี้เหรอ <laughs> ใบนี้ก็3ใบนี้ก็4สีอีกแล้วนะ ถ้าเกิดมี5 part ไม่มาครบทุกสีเลยเหรอ Chain with ไฟ Chain with ไฟ damage บวก 20% ไม่มีไฟ ใช้ไม่ได้ อ่ะ damage บวก 20% if you have more buff than target อันเนี้ยอาจจะเหมาะ อาจจะใช้ได้ เพราะเรามีการ์ดเยอะ เฮ้ย นี่ การ์ดจั่ว แต่ว่ามันไปอยู่ใน staff ถ้าเกิดคุณเร็วกว่าศัตรู เราจะได้จั่วการ์ด2ใบ เห็นไหมแต่ว่า speed เราแค่51ก็คือใบเนี้ย ดีเลย แต่ว่ามาอยู่ในผิดอาวุธเป็นนิดนึง ผิดอาวุธนิดนึง ถ้าเกิดถูกอาวุธนี่ดีมาก ส่วนใบสุดท้าย You and Shadow Ally ถ้าเกิดใช้ใบเนี้ย เราต้องมีแบบ Shadow ถึงจะคุ้ม จะเพิ่ม strength แล้วก็ luck ให้ตัว Shadow แล้วก็การ์ด Shadow ของเพื่อนน่ะ damage จะบวก 20% ใบนี้เราไม่ได้ใช้ อ่ะ ใบนี้ไม่เหมาะกับ combo นี้ ไปดู อันสุดท้ายของเรากัน มาอีกแล้ว มาอีกแล้วการ์ด Frost มา อันนี้ได้รับ1 AP อ่ะ ได้รับ1 AP ถ้าเกิด อะไรอะ Opponent has more AP than you <laughs> นั่นแหละ ผมขอสักครู่นะ Google แปลภาษา
ถ้าศัตรู
ถ้าศัตรูเหรอ
มี AP เยอะกว่าเรา
มีสติล นั่นแหละ มี AP เยอะกว่าเราเราจะได้1 AP แค่นั้นเลย ส่วนใบที่2นะ จะจั่วการ์ด ถ้าเกิด first action เนี่ย draw card if this turn first action this turn อ๋อ ถ้าเกิดเราใช้การ์ดไปเนี่ย เราจะได้จั่วการ์ดละ1ใบ แต่ถ้าเกิดเราอ่ะออก action แรกอ่ะ เราจะได้การ์ดเพิ่มอีก1ใบ ประมาณนี้ น่าจะใช่ <laughs> น่าจะใช่ น่าจะใช่ อ่ะ ใบที่3 เป็นใบของ nature นะ ถ้าเกิด target เลือดเหลือน้อย must target อ๋อ การ์ดใบเนี้ย จะโจมตีฝั่งตรงข้ามที่เลือดเหลือน้อย ก่อน ถ้าเกิด chain with nature จะบวก critical damage อีก 30% นี่ ใช้คู่กัน การ์ดใบนี้โคตรดี ผมบอกเลย ถ้าเกิด target ติด debuff มี ถ้าเกิดเรามีการ์ด debuff นะ target ติด debuff อะ ใช้คู่กับการ์ดใบเนี้ย โคตรดี จะทำให้ติด Mark of Death 100% นะ เราจำได้ไหม การ์ดใบไหนเรามี debuff การ์ดใบไหนเรามี debuff นี่ 20% ไหน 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 การ์ดใบไหนเรามี debuff มีไหม เหมือนจะคุ้นๆอยู่นะ อาวุธที่ติด debuff ไม่มีเลยเหรอ <laughs> ไม่มีก็ไม่มี อ่ะ มันการ์ดใบเนี้ยบอกเลยว่าดี ถ้าเกิดเราใช้ debuff ติดศัตรูอะ แต่ว่าของเราไม่ค่อยมีอะไร debuff เลยอะ อันนี้น่าสนใจ อันนี้น่าใช้มาก ตัวโฮลี่ถืออะไรดีไนท์ โฮลี่ถือดาบไหม ดาบนี้ไหม อ่ะ เอาโฮลี่ถือดาบนี้ก่อน ไป เรามาหากระทาให้
ได้
เรามาหา
แล้วก็ตัวไฟถือดาบม่วง
เราดูก่อน ดูการ์ดใบสุดท้ายก่อน speed เร็ว speed เร็ว ต้องบอกเลยว่า speed เร็ว critical บวก 20% การ์ดธรรมดา เพิ่ม strength apply weakness to all enemy ก็คือ การ์ดใบนี้น่าจะดีนะ เออ คิดว่าการ์ดใบนี้น่าจะดีนะ เร็วด้วยแต่เลือดน้อย อยากเอามา combo กับอันเนี้ย Mark of Death อะ ลองจัด deck นี้ไปลองสู้หน่อยละกัน จะรอดไหมเนี่ย ดูจากท่าทางแล้วจะรอดไหมเนี่ย